สวัสดีทุกๆคนนะครับ ในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกันในเกม BleachBraveSouls นะครับ ในวันนี้เนี่ยตู้กาชาบันทึกสงครามได้เข้ามานะครับ ได้มีประกาศนะครับว่าจะเข้ามาเนาะก็ตู้นี้เนี่ยจะมาในวันที่ 6 กันยาจนถึงวันที่ 12 กันยานะครับ มีเวลาให้เปิด 6 วันด้วยกันนะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยหลายคนไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ยิ่งผู้เล่นเก่านี่ไม่สนใจเลย เพราะว่าในตู้นี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครพิเศษ และก็ไม่ใช่ตัวละครที่เก่งอะไรมากมายแต่อย่างใดเลยนะครับ เป็นตัวละครปกติปกติธรรมดาล้วนๆเลยนะครับ แต่ใช้เยอะกว่าตัวละครเก่งๆหลายตัวนะครับ ใช้เยอะจากอะไร เพราะว่าตามที่บอกเลย เขาเป็นตัวละครจากโบนัสสงครามนะครับ หลายคนอาจจะมองข้ามแต่บางคนที่อยากได้มากๆก็ยังก็อาจจะอยากได้เพื่อมาเพิ่มโบนัสในการลงสงครามของเรานะครับ บันทึกสงครามคืออะไร บันทึกสงครามก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็น quest บันทึกสงคราม ซึ่งใน quest บันทึกสงครามเนี่ยเขาจะมีตัวละครโบนัสให้อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถมาดูโบนัสได้ เราจะได้ถุงเนี่ยเพิ่มนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาดูตรงนี้นะครับถุงเนี่ยถุงพวกเนี้ยที่เพิ่ม 100% อะไรพวกเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราได้ ถุงในการลงเล่นเยอะขึ้น และถุงพวกนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้ในการลงเล่น นะครับ ไม่สิต้องบอกว่าเราลงเล่นเพื่อเอาถุงแล้วถุงเนี่ยมาแลกของพวกนี้ได้นะครับ ก็จะมีพวกตั๋วพวกเพชรพวกอะไรพวกนี้เนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับคนลงเล่นเพื่อที่จะเอาถุงนะครับ ซึ่งโบนัสเนี่ยสำคัญไหมต้องบอกเลยว่าโบนัสเนี่ย มีส่วน อย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ามัน drop ทีเพิ่ม 100% เลยนะครับ 100% เลย ซึ่งคุณมี 3 ตัวก็ 300% นะครับในการลงโบนัสนะครับ ในการเอาถุงเพิ่มพวกนี้นะครับ ซึ่ง ใครที่ไม่มีเลยเนี่ยก็จะลงลำบากหน่อยจะลงไม่ค่อยคุ้ม ส่วนใครที่มีโบนัสเยอะๆเนี่ยก็จะลงแบบค่อนข้างคุ้มมากเลยทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น บางคนเลย หาตัวบันทึกสงคราม หาจากตัวฟรีก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวเอาจริงๆ แต่ละตัวเนี่ย ยกเว้นลูเคียนะ ออกจากตัวฟรีปกติหมดเลย สามารถออกจากตัวฟรีปกติได้หมดเลย ยิ่งแชร์สีแดงเนี่ย คุณเริ่มเล่นคุณเลือกได้ด้วย นะครับ มันเลยไม่ได้แบบเตะตามากสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ แต่ผมเข้าใจอยู่บางคนคือ อยากได้เพื่อที่จะไปเพิ่มเนาะคลิปนี้เราก็จะมาบอกกันว่าแบบ มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ถ้าคุณอยากได้และคุณขี้เกียจรอ เปิดก็ไม่ใช่ทางที่แย่ เพราะว่า 250 ทุก step ไม่มีหลุด rate แถม rate เนี่ย 7% ถือว่าสูงเลยนะครับ การันตีทุกๆ step ที่ 3 3 6แล้วก็ไป 10 ไม่มี 9 แล้ว จะโดดไป 10 เขาจะการันตีตัวละคร 5 ดาวให้คุณ 1 ตัว นะครับ แต่ว่ามันใช้เพชรค่อนข้างเยอะเลยเนาะอย่างเช่นการันตีแรกเนี่ย 750 คุณต้อง750 มาเสียกับตัวละครพวกนี้ คุณคิดว่าคุณคุ้มหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าโอเค ก็ได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณคิดว่ามันไม่คุ้มก็ตามนั้นเลยนะครับแต่บางที750ไปสุ่มตู้ limited ไม่ได้อะไรเลยก็มีนะครับแต่อันนี้ได้แน่ๆ1ตัวจะเป็นตัวอะไรนั้นไปลุ้นเอานะครับตัวละครที่ผมมองว่ามันออกแล้วดีที่สุดเนี่ยลูเคียเพราะลูเคียมันไม่มี ออกจากตัวปกติไอตัวละครอื่นๆเนี่ยยังสามารถออกจากตัวปกติได้นะครับ เคมปาจิผมน่าจะมี10กว่าตัวแล้ว ออกมาบ่อยมากนะครับแต่ละตัวนี้คือค่อนข้างหาง่ายเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปลุ้นเอาเนาะ ประมาณนี้นะครับตัวละครเนี่ย ถ้าเกิดคนถามเรื่องตัวละครเก่งไหมผมจะแยกเลยนะที่ดูดีสุดๆนะเคมปาจิ เคมปาจินี่คือดูดีสุดเลยนะครับในเรื่องของ gameplay ลองมาฮิสึกายะ และที่เหลือเนี่ยมีตัวไหนอีกที่มีประโยชน์ อิชิดะลิงก์เกิดใหม่เนี่ยได้ความแรงโจมตีปกติ 25% เลยแล้วก็ลดความเสียหายโจมตีปกติลดความเสียหายที่ได้รับอีกประมาณ 12% มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่ เทพอันหนึงเลยนะครับเป็นลิงก์ที่เทพอันหนึงเลยแต่ gameplay ห่วยแตกนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เก่ามากตีไม่ทะลุ monster นะครับ เลนจิลูเคีย เคียวราคุ gameplay กลางๆนะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรส่วนแชทนี่ gameplay กระจอกเลยเพราะว่าเป็นตัวละครแรกเริ่มต้นของเกมเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องคาดหวังเรื่อง gameplay ที่เก่งจริงๆคือเคมบาจิกับยิสึกายะนะครับเคมบาจินี่ค่อนข้างลื่นเลย นะครับเพราะฉะนั้น แทบไม่ต้องคาดหวังความเก่งนะครับที่เก่งจริงๆคือมีเคมบาจิที่ผมมองว่ามันเก่งนะครับที่มันแบบ ยังดูดีอยู่ในยุคนี้นะครับที่เหลือก็กลางๆถึงเฉยๆแล้วก็ห่วย เนาะแต่ว่าตัวพวกนี้เนี่ยเอาไปเป็นบันทึกสงครามซะส่วนใหญ่นะครับอ้อแล้วก็เตือนอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่สนใจเรื่องตู้โบนัสสงคราม ถ้าสมมติคุณได้เคมปาจิมา2คน คุณอย่าเพิ่งกินกันเองเพราะว่าในดันบันทึกสงครามเนี่ย คุณสามารถเอา5ดาวกับ6ดาวไปเล่นได้ยกตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าอิชิดะเนี่ยจะได้ 100% ใช่ไหม ซึ่งปกติคุณจะเอาอิชิดะไปลงได้แค่ตัวเดียวไม่สามารถเอาอิชิดะ6ดาวไปได้2ตัวคุณสามารถลักไก่เอาอิชิดะ6ดาวกับอิชิดะตัวเนี้ยหน้าตาเหมือนกันเนี่ย5ดาวไปลงเล่นเพื่อได้โบนัสเพิ่มได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเตือนเอาไว้ก่อนว่าคนที่เปิดตู้นี้แล้วได้บันทึกสงครามไม่ครบอย่าเพิ่งเอาไปกินกันเองคุณเก็บเอาไว้เพื่อไปเป็นโบนัสสงครามได้ นะครับประมาณนี้เลยตู้นี้ผมจะไม่เจาะจงอะไรมากก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเผื่อคนกำลังเลว่าเปิดดีหรือไม่เปิดดีผมพูดง่ายๆเลยถ้าเกิดคุณรีบคุณรอไม่ได้คุณอยากได้เลยเพื่อมาเพิ่มบันทึกสงครามเพื่อที่จะมาเก็บคัมภีร์ให้คุณได้อย่างง่ายดายแบบเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บของในการฟาร์มของแต่ละเดือนคุณก็เปิดไปเลยนะครับเปิดก่อนได้ใช้ก่อน ออกหลังได้ใช้ทีหลัง นะครับมันเป็นเรื่องจริง ของเกมนี้นะครับมีก่อนได้ใช้ก่อน ถ้าคุณมีคุณก็ได้ใช้ก่อนแต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่กลับกันถ้าคุณมีก่อนแล้วคุณไม่ลง ก็ถือว่าไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นก็ ดูด้วยว่าเราลงได้หรือเปล่าบันทึกสงคราม นะครับเพราะถ้าเกิดคุณแบบไปเอาตัวละครบันทึกสงครามบทที่3แต่บทที่2คุณยังไม่ผ่าน ฟรี นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบก็ได้เนาะ ส่วนรวมเรื่องตู้นี้มันเป็นตู้ทางเลือกเลยเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าดีหรือไม่ดีไม่ได้มันอยู่ที่มุมมองแต่ละคนบางคนอยากได้บันทึกสงครามก็มองว่าดีบางคนมองว่าไม่อยากได้บันทึกสงครามก็เฉยๆอย่างผมตอนนี้คือครบแล้วคือผมก็เลยคิดว่าแบบ หมายถึงในตู้นี้นะในตู้นี้ผมมีครบแล้วผมก็เลยคิดแบบเฉยๆ นะครับและผมเป็นสายที่ไม่รีบผมก็เลยมองว่าเฉยๆแต่ถ้าคุณเป็นสายรีบต้องการปั้นให้ ID เฟื่องฟู การเปิดตู้นี้ก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ผิดนะครับแต่มันอาจจะดีกว่าถ้าเกิดคุณเหลือเพชรไว้ด้วยนะครับอย่า all in แล้วกันนะครับผมจะไม่บอกว่าการ all in เป็นเรื่องที่ผิดนะ แต่ผมแนะนำว่าอย่า all in หมดตัวแล้วกันนะครับเพราะตามที่บอกว่าตัวพวกนี้มันไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับค่อนข้างที่จะดูค่อนข้างแย่เลยด้วยสำหรับบางตัวนะครับที่ดูดีๆจริงๆนะก็คือเคมปาจิที่ผมบอกนะครับที่เหลือก็คือเฉยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณหาตัวเก่งๆตัวทันสมัยน่าจะดูดีกว่าเนาะเพราะว่าพวกคัมภีร์สมัยนี้ก็มีลงรายอาทิตย์นะครับ ID มันก็ช่วยปั๊มได้ระดับหนึ่งช่วยได้ระดับหนึ่งก็จริงนะครับมันก็ช่วยได้เยอะเลยแหละจริงๆไอ้พวกบันทึกสงครามนะครับมันแลกของรางวัลได้ค่อนข้างโอเคเลย นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่รีบ ก็รอก็ได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราต้องเอาเพชรไปจ่ายเพื่อหาเขา เนาะหรือถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้แล้วเพชรคุณเยอะสัก3 step ก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับถ้าคุณจะหาตัวละครมาเพิ่มโบนัสบันทึกสงคราม เนาะประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการเปิดแต่อย่างใดนะครับผมแค่มาบอกทางเลือกเฉยๆว่า มันน่าสนใจไหมอะไรพวกนี้นะครับจะเปิดไม่เปิด อยู่ที่คุณตัดสินใจเลยนะครับถ้าเกิดถามผมว่าพี่เปิดดีไหมคุณรีบหรือเปล่าเท่านั้นเลยคุณรีบหาบันทึกสงครามหรือเปล่าคุณรีบหามาเพิ่มรางวัลหรือเปล่าเท่านั้นเลยนะครับแต่ตัวพวกนี้มีติด ID ไว้ใช้ยันเกมปิดเท่านั้นเลยผมบอกไว้ก่อนเลยคุณมีตัวพวกนี้เนี่ยคุณใช้ยันเกมปิดเพราะว่า มันเป็นตัวละครที่อ่อนตัวที่กระจอกก็จริงเนี่ยอย่างไอ้พวกเนี้ยเนี่ยไอ้แชทเนี่ยอะไรพวกเนี้ยมันกระจอกแล้วก็อ่อนไม่ได้ใช้จริงๆนะครับลูเคียเนี่ยไม่ได้ใช้เล่นอะไรเลยนะครับแต่บันทึกสงครามเขาได้ใช้แน่นอนพูดง่ายๆเดือนหนึ่งคุณได้ใช้แน่นอนถ้าคุณมี มันเป็นตัวละครที่ไม่เก่งแต่ ได้ใช้แน่นอน ผิดกับตัวละครที่เก่งแต่ นานๆทีได้ใช้ <laughs> นะครับมัน กลับกันเลยเนาะเพราะว่าตัวละครพวกนี้เป็นตัวละครโบนัสนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าใครที่มองว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ